ไม่เจ็บเลยนะแบบไม่ได้ตอแหลมองเข้าไปในตานะคะไม่เจ็บเลย วันนี้นะคะมาทำ Hifu นะ ให้หน้าเล็กกระชับนะคะ แล้วก็ลดเหนียงด้วยนะที่ศรุตาคลินิกนะคะ ตอนนี้นะมีโปรด้วยนะคะ3,900 บาทเหมาช็อตนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็เหนียงนะ ถ้าทุกคนสังเกตนะแบบแก้มจีเป็นคนที่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Hifu แล้วที่เนี่ยนะเหมาช็อตคือไม่จำกัดช็อตนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกรรมวิธีกันในการทำนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้อง แปะยาชาก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย
I see the light inside your eyes, you make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. No.
Hifu จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 หัว จะมีหัวเล็กหัวกลางหัวใหญ่ เราจะเริ่มจากหัวใหญ่ก่อน หัวใหญ่จะเป็นหัวที่กระตุ้นถึงผิวหนังชั้นในสุดก็คือชั้น SMAS เพื่อที่จะกระตุ้นบริเวณเหนียงของเราให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ
You can save me.
ต่อไปจะเป็นหัวที่2นะคะ หัวนี้จะช่วยเก็บกรอบหน้ายกกระชับรูปหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็จะทำให้หน้าของเราดูเรียวยาวขึ้นด้วย
I'm insane. I love you drive me wild when I kiss you at night. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone.
ที่3นะคะ เป็นหัวสุดท้าย หัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนบริเวณแก้มช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยขาวใสขึ้นด้วยค่ะ
You can save me. Only you can save me. You get me high, oh yeah.
ความรู้สึกหลังทำตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าแบบหน้าตึงๆ แต่ว่าหน้ามันแบบกระชับยกขึ้นไปเลยนะ แล้วจะบอกว่ายาชาที่เนี่ยค่ะ ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่เจ็บเลยนะ แบบไม่ได้ตอแหลมองเข้าไปในตานะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยโปรโมชั่น 3,900 บาทนะคะ ไม่จำกัดช็อตด้วยทุกคนคือเนี่ยจีอะรู้สึกได้เลยนะว่าหน้าแบบเหนียงจีอะค่ะ มันเล็กลงเลยนะคือแบบว่ามันจะแบบเหนียงย้อยมาเนี่ยมันตุบเข้าไปนะคะ แล้วหน้าเนี่ยน้องเขาก็เก็บแบบ เก็บคือไม่จำกัดช็อตจริงๆอะทุกคน ถ้าบางคนแบบหน้าอ้วนเป็นพะโล้มานะคะ แนะนำเลยว่าแบบน่าจะ อย่างนี้ไปเลยอะประมาณสมมติ 100%ก็ 25%อะที่มันรู้สึกว่าเล็กลงนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะมาที่นะคะศรุตตาคลินิกนะคะ รายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ